สวัสดีป้าลุงสวัสดีคพื่อนสุขุสุขคนสมัครสมสบูรณอพ่อกับบ่าวตาคือเกา่าอันนี้ลุงพามาบ้านไก่เคียงมาทำอะไรกันนี่นี่<า>ให้พ่อญ่แต่งหายมาเยียมมาอาบุมาอนะมามาโอ้เนี่ยลืมเ <c oughs> นี่ยดอกไม้ม เมนพากันมากกับท่านฮันลืมได้เยอะพอมูบี้พาแฟนได้แล้วมูบี้ีนี้ยบุญซื้อลืมเนาะเมนร้านมีแต่พาแฟนน้อยๆอยู่ในบอลลดนบ้ากันแล้เนาะพากันมากกับท่านฮันได้ลืมแมนสูตรลดน้ำเสริมดวงเสริมบารมีเลยเนาะ Man hỏi bơi sụt tay anh hung a lèo. Hãy nhảy ai vẫn kiêm mà em à, kiếm mà kênh oh, à, này hoàn toàn. No, lèo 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 Tiêm lèo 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 lèo

เดดดอายุเจ้าผู้ิกอายุผู้ีโอ้ยิอายุอีกวะคนละเก้าขู่เอบอมเยิกอยท่ามนยุงเจ้าอยู่ไน่ามาอ่นเทียนนะมเลยเก้าดอกอันไหนเลยเก้าอันไหนย่ามันได้เลยชนันเลใช่จับไปบ่งดูเหอเก้าอันเก้าอันขนาดนี้นะสามสี่ทำยก็ได้แล้ บน่เบเอก้าอันนั่นบอ่สปองกือวาคนราเละมพนะไม่จน้ำคนเะเก้าู่เราเาเอาเลยเอาบดอยู่กีเอาเอาบดไหนเลยอืมบดเลยนี่ยหาหกเจเเก้าเอาไปเน่ยใส่ตบานี่เมนใส่ทะนังตามเบี้มน่ยนัได้อันนี้เนี่ยบ่ไหนด้ได้ได้น่เบี้ยมันนั่งได้ซูดังะอืมนะแมนยาสิ

สามสสองสมสองสใส่เราสงไปยสินี่น่าเรียนดียว่ันเลียนเีนเลยหหมือนเล็กเดียวแหละเล็กยาวๆเดียวมาอ๋อก็มันอีมได่ใช่ะก็ก็เขากันนีอาุเจ้าทนนว่าี่ยิกไปสิเลียนเรียนึ้นนักเจ้านักใจเจ้านี่นั่นแล้วไยัด้ิกแค่เดียวอยิกเทํากับยิกได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวิบนนีานาทเดี๋ยวลูกสี่ยิบน้ำหลังในใจอยากให้ในใจอยากยนจะเห็นประเวณีปมนเอาากล่องแกงบกเดี๋ยวฮาก็สีไปเตรียมสูตรดน้ำสะก่อนลปเลยเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วบ้านนี้วังได้นะ ตอนสูตรนะบบมีผู้เป็นตะกองหายให้ไว่าอยากไปไหนเป็นครนะคอยโบเป็นได้คอยเป็นได้เล่ยะเนี่ยฮะโอ้เป็นนได้ปะถวห้องคอยนี้เป็นขูองบารตาเล็กถือเลยทีว่าบ่าวถุกันหมดเอยงเอาคืนมาบ่งน้อแมน

หองบ่ได้เองแต่น่ะแมนมาเปอัน hey? ก oh, oh, oh. ันป um, right ุงฮะสามหัด so ัสามเหมดิโอ้หสามหัเจ็ด่ใปิ่นมึงดูวะนี่ชเจ็นใชปินปิ uh ่นมเห็นแลวนั่นเลสุจ็บบอกเขาเห็นแล้วมิตรบปินเห็นเลยเห็นเลยโอ้หมูเลยเล็กมูชดเดบบห้องลุงบอยด้แต่งยามันบัหินอันนี้ xin chết bỏ dang bỏ c bae. Nay, mọi một cái lẽo, mọi người biết. Oh, mọi oh. Nhưng mô tòng là, mô tòng là, mô tòng chết mô tòng là, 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 là, bị tòng là, mô tòng là, mô tòng là, chết tòng chết mô tòng là, mô tòng là, mô tòng là, mô tòng Rồi mô tòng là, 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 มูออกแกมเซ็ตบานในงานนี้เนี่ยานัเล็กมูได้เนาะเกมเล็กมูเล็กมูพื่อนอะตอนตอนที่เข้าสู่ะดมหาวิทยาลัยคิดเพราะว่า บงี่เป็นอะไหายนะแนนแนนอยู่ดีมีแห้งบดสุขุสุขคนทั้งลุงหลายร้านเนาะไม่มีแต่โศกแต่ไส่บ้านนี่ประจากษ์โลกไพขย้เจ็บแล้วปกคลุมสุมเย็นได้บ้านให้มีแต่โศกแต่ลาบร้านคือกันไหนโอ้ซาลาวัดที่ ที่เคยอ๋อที่ที่หลายคนช่วยกันบริจาคสร้างแมนสร้างที่ผ่านมาแต่โดนเติบแล้วแล้วตอนนั้นบ่าวตายังผ่านในต่างส่งเลยก็เลยยังบานหูให้ลุงเบิองอนาสก่อนแป๊บนั้นเล็กไทยข้าเก้าไม่คือว่าเล็กไทยข้าเก้าก็ไม่ก็เ่มือนเก้าสองเล็กยังเหรอเล็กมาก ถาม่อยบก้าเอาไวกได้ตไปวเนีมาเจอเซียนเซียนเละเฉลียวออกออกระเบูลงข้างล่างไว้ยังหากระซอบอกกระซอกกระมาไปเจอเซียนเละโอ้เล็กไทยนะบบลุงเละไทยอแล้วก็หนึ่งมา ออกหนึ่งเกาเลยมอมเกเลขเลวางได้นะมันเสียดซีอยู่เถอะเล่ที่สูบวางได้นะเี่สเล่มูยังวเล่หมูช้่อ่เลยหมูโอ้ชือเจ็บทุลือเป็ดเจ็บชื่อหมูอะโอ้ชื่อเบิ้ลน้ามันอนเจ็บที่ป็บชื่อเบิ้ลน้ำโอ้เน่้่เน่เบอร์องกพันกอีโ้่เน่เ0 0เ ฮ่าแมนโบนี่เน้ยมัแน่นั่นไรแมนเลขไทยน่ะออกแล้วบอลุนออกแล้วอืม่งทางก็ออกเลขให้ออกเม่อเดินทางล่างก็ออกโซงโซงประมาณเดียวโอ้เดแมนเอาก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งมาส้มทีบอลทีหลายหลายคนสวยบริจาคมาทางลุงบอยนั่นแหละเนาะลุงบอยก็มาบริจาคให้ต่อเนาะเป็นสะพานบุญให้ กะสร้างได้หลายพอสมควรแล้วเนาะขางในเป็นพระใหญ่ข้างในเอพระใหญ่1องค์พระน้อย2กะยังอีกหลายพอสมควรเนาะในหลายๆภาคส่วนเนาะที่ว่าจะสําเร็จยังลังคมลังคาแล้วกทางทางทางเงน่ะก็ยังบ่ทันสําเร็จเนาะที่ทางลังคาน่ะก ทั้งขางขาง,ของโอ้พันธทางขึ้นสามทางทางหนาทา้งขางนี่อืมฮักก็ได้ผ่านมาอยู่แต่บอกเคยมารีวิวให้เบิ่งเนาะเพราะวะ่าตอนนั้นเขายังพันหลักเข้าทีมเลยตอนนั้นโอ้เพิ่นจับบัวข้างแหน่ทา้งขางนั่น,น,น,นแต่ขางนี้ยังพันหลักจับเลยตกแต่งข้างแหนเนาะภายในเสาข้างในเอ อืมนันป็นธ็ตนี่น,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 นะคบอกใส่กลางหนองเดี๋ยช่วงนั้นยังบอว่าเราข่าทีมก็เลยบุหูไปใช้พี่เอ๋ผักคอน <c oughs> มาอันะสูตรลดน้านกับเสริมดวงกับลูงก่อนงางได้เนี่ยตอนนั้นเราพัด ลืมถือทางกล้องมานํานะก็เลยบ่เห็นตอนเพิ่นสูดเนาะแต่กเพิ่นเพิ่นบอกเลขออกมาเพิ่นเบิ่งลุงกับหลานน่ะเป็นเลขหมูพ่นน่ะอืมนี่สารางทําบ่เนอื่นิมเออบ่แม่นฮแจกที่บ้านเฮาเอิ้น <cause> อีกบุตดนหาก็สิเตรียมตกกับบ้านแล้วพอมันก็ะข่ำพอสมควรแล้วเนาะโดยแมนเมื่ออาบน้ำหมดอาบน้ำทีแมนมากนี้กสิได้ขอมลาพ่อจากรลาปาลุงฮะอาบโอ้โดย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 โลย ແລໆໆມານີ້ຄືເຂົ້າອມລາພາຈາກລາປາລຸງຝາກປັນກຳງໃຈແຫ່ງບຕາອນດສະບາຍດ